หลานกำลังจะไปงานปีใหม่นะคะ สวัสดีค่ะไทยได้ไหม ไม่ได้ค่ะได้นิดหน่อยแต่ฟังได้ใช่ไหมโอ้ทุกคนเริ่มฟังไทยได้แล้วโอเค โอเคเดี๋ยวเจอกันที่งานกับทบกันดีปอย บายบาย จะไปทำอะไรนี่ จะไปเดินนางแบบ
จะไปเดินนางแบบ
นางแบบ นางแบบโอเค นี่นะคะแต่งตัวสวยงามเพื่อที่จะไปงานในวันนี้ทุกคนก็จะเป็นแบบนี้หมดเลย <laughs> ไปซึ่งปีใหม่ใต้ค่ะ ไปซึ่งปีใหม่ใต้ค่ะ <laughs> ลาลาดองเล่ากับกับปั่นในดังบนได้หรือ ปั่นในได้หรือ ปั่นได้หรือฮัลโหลโลโลโลเล่าเตะ สวัสดีค่ะ เจอกันเลยค่ะ เจอกับป้อย <laughs> เอากับป้อยปีใหม่ใต้ค่ะโอเค
ใต้กำลังขึ้นเดี๋ยวเนาะโอ้ขึ้นมาขึ้นเนาะ
ไม่ซุ้งค่ะสวัสดีค่ะไม่ซุ้งปีใหม่ใต้ค่ะไม่ซุ้งปีใหม่ใต้นะคะคือไม่ซุ้งสวัสดีปีใหม่ไทยใหญ่ค่ะวันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านไปดูที่น้ำลันว่าเมื่อวานนะคะเราได้ไปถ่ายมาเขามีการซ้อมรำอะไรแบบนี้วันนี้ก็เลยจะพาทุกท่านไปดูว่าที่น้ำลันนั้นจะจัดงานแบบไหนนะคะปกติทุกปีนี้คือจะมีงานแบบอลังการมากๆปีนี้บ้านเมืองไม่สงบไม่มีงานไม่จัดงานเพราะฉะนั้นในคลิปนี้นะคะเราจะไปดูกันไปกันแบบทั้งบ้านเลยนะคะทุกด้าน เอาค่ะในวิดีโอในกอเดียนพี่น้องเขากัดด้วยปีใหม่ใต้ในค่ะเนาะที่น้ำลันค่ะเมื่อว่าได้หันหางแฮนไว้ค่ะเนาะเมื่อในเตียนพี่น้องเขากัดด้วยว่าเพิ่นเฮ็ดสังลายลายนะคะเพราะฉะนั้นก็กัดด้วยซ้ำกันค่ะงั้นไปดูด้วยกันเลยค่ะวันนี้นะคะวันใหม่ก็จะไปนะคะ <laughs> วันใหม่ก็จะกลับป้อยในค่ะวันนี้กลับซ้ำกันค่ะนี่แหละไปด้วยกันค่ะไปกันทั้งบ้านแบบนี้เลยนะคะทุกท่านสิงเดิน หลานก็จะไปป้าเหิมกว่าหอมกว่า ไปกับไป โอเคกันเลยลูกกว่าเขากัน ไปด้วยกับไปค่ะ ไม่ซึ้งปีใหม่ใต้ค่ะไหนล่ะ
ไม่ซึ้งปีใหม่ใต้ค่ะ
ไม่ซึ้งปีใหม่ใต้ค่ะตัวแรก ตัวแรกไม่ซึ้งปีใหม่ใต้ค่ะ
ไม่ซึ้งปีใหม่ใต้ค่ะ
เย้แสงยุ่ม ใจใจหังก็จือว่าให้ก็ใจก่อนแรง สิงทุน นี่ไปด้วยกัน ทั้งบ้านเลย พี่แสง <laughs> ปกติทุกปีจะมีงานใหญ่ๆเนาะพี่แสง
ใช่
แต่ว่าปีนี้ ไม่มีการจัดงาน ใหญ่ๆเหมือนทุกปี เราจะไปดูที่นี่ว่าเขาจะ
เขาไม่ได้จัดแบบพิธีพิธานนะ
ใช่ใช่ไม่ได้จัดแบบพิถีพิถัน
มันต้อง <coughs> จะจัดควบคู่กับอย่างงานงานบุญอ่ะ
ค่ะ ควบคู่กับงานบุญถูกต้อง <laughs> โอเคตามไปดูกันค่ะทุกท่านว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ กัดได้ซ้ำกันค่ะว่าจะเป็นเส้นหือนะ
เดินเรือก็ผลมากหน่อยเมื่อไหร่เนาะ
เจ้าโนฝนตกทางไอ้ปีใหม่ใต้ฝนเดียวฝนตก ว่าเป็นกูปีได้เนาะฮัลโหลว่าฝนตกแค่ไหนได้ขันใส่ทนเนี่ยทางกัดกัดแฮะ นี่นะคะทุกท่านเราไม่คาดคิดเลยว่าฝนจะตกนะคะกลางเมืองเงียบมากนะคะทุกท่าน ถ้าเป็นทุกปีนี้คนแน่นมากค่ะ กลางเว้งที่ไหนก็ก้นก็ตีเย็นสี เพราะเป็นกูปีได้ขึ้นมาขึ้นค่ะเอาซ้ำเจนไหนปกติแล้วงานจะจัดที่นี่ไปนะคะแต่ว่าปีนี้เงียบค่ะทุกท่าน เงียบมากพอเรามาถึงนะคะแล้วก็มาทำปัจมาทำบุญปัจจัยเป็นอันดับแรกก่อนค่ะ น่าเหลือเงินเหตุก่อนเลยค่ะวะแล้วก็แสงยุ่มกับหลานซนมากค่ะทุกท่านวิ่งไปนู่นวิ่งไปนี่อะไรแบบนี้ ทุกคนก็จะเอาเด็กๆมารู้จักเข้าวัดทำบุญตั้งแต่เล็กค่ะปีใหม่ของไทยใหญ่นะคะเรียกว่ากินเจงที่ขาดไม่ได้คือข้าวต้มแหลมข้าวต้มกล้วยอะไรแบบนี้นะคะข้าวต้มแหลมข้าวต้มกล้วยหมายถึงข้าวต้มแหลมกับข้าวต้มกล้วยนะคะนี่จะเป็นข้าวต้มแหลมค่ะ ที่กินเจงเรียกว่ากินเจงคือจะมีอันนี้ขาดไม่ได้เลยนะคะทุกท่าน ตามปีใหม่ของพี่น้องชาวไทยใหญ่ก็จะได้เห็นข้าวต้มแหลม นะคะ ที่มาเมื่อวานนะคะที่เรามาเมื่อวานนี่จัดเรียบร้อยแล้วนี่ก็จะเป็นธงชาติของชาวไทยใหญ่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูด้านบนนะคะ ก็จะมีการมาไหว้พระตลอดทั้งวันทั้งคืนตั้งแต่เมื่อวานนะคะวันที่สามสิบพฤศจิกายนจนถึงวันนี้วันที่หนึ่งธันวาคมค่ะทุกท่านมีการไหว้พระ รับปีใหม่ค่ะสวดมนต์ไหว้พระนะคะ สถานที่ที่ที่มาไหว้พระนะคะก็จะเป็นพระเจดีย์ที่บูรณะไปแล้วนะคะนี่ก็จะเป็นพระเจดีย์เก่าแก่อีกแห่งหนึ่งในเมืองน้ำลันที่โมมาถ่ายครั้งที่แล้วค่ะเรียกว่าเจดีย์ถ้าหากว่าแปลเป็นภาษาไทยนะคะก็จะแปลเป็นว่าภาษา เจดีย์แห่งความสงบอะไรประมาณนี้วันนี้เรามาฝนตกค่ะทุกท่านไม่คาดคิดว่า ฝนจะตกปกติแล้วเขาก็จะมีลำมีอะไรแบบนี้เล็กน้อยแต่ว่าวันนี้เงียบจริงๆค่ะเพื่อที่จะทำโรงทานให้กับผู้ที่มาไหว้พระ ในวันนี้ค่ะตลอดทั้งวันเลย นี่ก็จะเป็น มาจากก้า ข้าวพักว่าตั้งกินว่าเจ้าในค่ะเนาะอันตอนตาพี่น้องเขาเขามาไหว้พระลา ที่กองมู ของเป้เข็นที่น้ำลันในไหนค่ะฝนตกพี่น้องไหว้พระลาเขาดอกมานำค่ะเมื่อไหร่
มันน้ำค่ะอ๋อ
มันนำเขาอ่ะ
มานำค่ะเนาะเมื่อไหร่มาสากาอีสังค่ะ
อ๋อ จะสั่นต่ออย่างนั้นไหนอ๋อมีสิ
เขา
เย็น
เยเซง
เยเจมีสิ
ข้าวซอยค่ะเนาะ
อ๋อ
อ๋อขอช้อย
ข้าวเส้นข้าวซอย
เขาเสียนเขาซอยทำอย่างก็ตันปอกเขาอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
เอเอเอเจ้าอันปานเป้าได้เป็นอันเชิญแล้ว
อ๋อตันเป้าในเป็นพี่น้องตั้งในปอหน้าหามาสากาตันเป้าในค่ะเนาะว้า หนึ่งขวบเต็มค่ะลูกอาลาลีฮักนาซื้อว่าเฮยค่ะ
เสียงอินค่ะ
เสียงอินอ๋อ <laughs> แล้วเต้ค่ะให้อายุยืนยาวค่ะ เนอะให้เป็นก้นหลีค่ะ
ตัดด้วยลูกตัดด้วย
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ <laughs> เราเราซ้อมค่ะ ยังก็เมื่อในเดี๋ยวมาสากาตั้งวันค่ะ
สกัดตั้งวันค่ะเมื่อไหร่อืม
อ๋อ ตั้งวันโหนี้นะคะพี่เขาบอกว่าจะมาทำโรงทานทั้งวันเลยสำหรับผู้ที่จะมาไหว้พระในวันนี้ค่ะเสียรายฝนตกค่ะเนาะ
ใจค่ะอ๋อ
เพราะฝนตกแต่คนเต็นนำทนค่ะเนี่ย
อ๋อ
เอ
มาปักก๊อกก่อนมาปักก๊อกก่อน
อ ตั้งวันในดอกว่าถึงหลายโมงค่ะ
ต่อถึงปังสิมแต่สี่โมงต่อถึงหกโมงค่ะวะเช้าเช้าหกโมงต่อเจ็ดโมงควายค่ะวะ
อ๋อ อ๋ออ๋ออันมาสากาเขาเซียนเขาซอยนี่ค่ะลูก
เจสาตั้งวันค่ะ
จากตั้งวันค่ะเนาะเมื่อว่าดังขึ้นค่ะเมื่อว่า
อ๋อ เมื่อว่าก็ขึ้นอ๋อ
อ๋อ โอเค
มัวหับเจงกันนะคะ
อ๋อ
นกตัวมีหาตัวค่ะ
อัลโหลเสียลายอะไรมา
อ๋อ
<laughs> พี่เขาบอกว่าเมื่อคืนนะคะคนเยอะมากแล้วก็ที่นี่จะมีการลำนกลำโตมีเยอะมากเลยแต่ว่าเสียดายเราไม่ได้มาค่ะเมื่อคืนนี้ อ๋อค่ะจ้อมเต้ๆค่ะ
ก็เหมือนกันค่ะ
นางฮัตซิวะเฮค่ะค่ะลืม
ปันนุ้ยค่ะ
นางนวยนางทุน
อ๋อ อ๋อ
ยาก่อนนางเอาเขาค่ะลืม
นั่งมอน
นางมอน
ใต้ของเมืองนั่งแสงมอน
อ๋อใจอ่องเมืองนางแสงมอนเขาที่มาทำโรงทานตานป้าส่วนอันนี้ก็จะเป็นพี่น้องที่มาช่วยกันทำก๋วยเตี๋ยวสำหรับทำโรงทานทั้งวันค่ะยินซ้อมเต้ๆค่ะ
เหมือนซุงค่ะ
ค่ะค่ะ <laughs> อันนี้ฝนตกค่ะทุกท่านทำให้คนไม่เยอะและนี่ก็จะเป็นข้าวต้มแหลมนะคะจะแบบทำแหลมๆแต่ว่าจริงๆจะมีใบตองห่อ ต่างหากแต่ว่าอันนี้จะใช้ใบตองนะคะใบตองที่ทำ ใบอะไรนะใบกล้วย เดี๋ยวเรามาทานให้ดู อืม รสชาติของข้าวต้มแหลมทางนี้คือ ไม่หวานจะเป็นแบบจืดๆค่ะทุกท่านก็จะมีรสชาติข้าวแล้วก็ถั่วลิสงเท่านั้นเองไม่ใส่น้ำตาลแล้วก็ไม่มีกะทิใดๆทั้งสิ้นค่ะ อร่อย นี่ อืม ความหวานก็มีเพียงถั่วลิสง แล้วก็ข้าวใหม่ จะหอมข้าวใหม่ๆแล้วก็ถั่วลิสงเท่านั้นเองแต่ว่าอร่อยมาก โมจะชอบทานมากเลยค่ะเป็นข้าวต้มแหลมนี้นะคะ ชาวไทยชาวไทยใหญ่คือของหวาน ก็จะไม่หวานมากนะคะ ถ้าหากว่าหวานใครที่ชอบหวานก็จะชอบหวานมากๆ อร่อย พี่น้องที่จะมาไหว้พระนะคะทุกท่านเขาก็จะผลัดกันอย่างเช่นสวดมนต์นี่คือจะมีการสวดประมาณสองชั่วโมงค่ะ ก็จะแบ่งเขตเขตไปนะคะทั้งหมดจะมีอยู่สิบเอ็ดเขตกับสามหมู่บ้านค่ะ สิบเอ็ดเขตกับห้าหมู่บ้านอะไรประมาณนี้ตอนนี้คือใกล้เสร็จแล้วสวดใกล้เสร็จแล้วอีกเขตหนึ่ง แล้วก็จะมา จะมาสวดอีกเขตหนึ่งนะคะก็จะแบ่งๆกันไปค่ะ ทั้งวันวันนี้จนถึง ทุ่มสองทุ่มเลยนะคะการสวดใช้เวลาสวดประมาณสองชั่วโมงค่ะ ส่วนทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นวันเกิดของลูกสาวครบรอบหนึ่งปีเต็มนะคะใจอ่องเมืองกับนางแสงมอนนะคะมาทำโรงทานต่านป้าก็จะเป็นข้าวหมกไก่อะไรประมาณนี้คล้ายๆข้าวหมกไก่ของ ชาวภาคใต้นะคะเมื่อกี้นะคะก็จะเป็นภาษาภาษาพม่าเรียกว่าต่านปอกไม่แน่ใจภาษาไทยใหญ่เรียกว่าอะไร
ก็หนักก็เป้งกันนะ
อันนี้ อ๋อ <laughs> คำพูดว่าความไทยอันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆข้าวหมกไก่นะคะจะมีสีสันแบบสวยมากแล้วก็จะทานกับผักอะไรแบบนี้อันนี้ก็เตรียมไว้สำหรับผู้ที่มาไหว้พระในวันนี้ค่ะ และใครที่มางานก็สามารถทานได้นะคะ น่าอร่อยมากๆทุกท่าน ที่หน้างานเล็กๆมีมาขายด้วยนี่ก็จะเป็นข้าวหลาม ข้าวหลาม ใจฮา ข้าวหลามไทยใหญ่นะคะ ใช่ค่ะนะ ข้าวมันหลามใจฮาเนาะ <laughs> อันนี้ซ้ำได้ส้มปลาส้มนี่ก็จะเป็น แหนมปลาส้มอะไรแบบนี้ค่ะ มาขายที่นี่เลยทุกท่านฝนตกไม่คิดเลยทุกคนหนาวมากตากฝนตากแดดแบบนี้เลย หนาวมากหนาวจริงๆค่ะมีตัวเฮค่ะเนาะ <laughs> มีตัวเฮนี่
มาไหนคะเนี่ย
อันนี้อันนี้อ่ะอย่างนั้นคนมาห้ามหลวมาทางไหนเอามากับซ้อมวันปีใหม่เหรอวะ
อ๋อ
คนมาเนี่ยจางมาเนี่ยไม่
<laughs> พยายามหันพี่น้องน้ำลันไม่ตัวเฮปอคัน
อย่าสนหน้าตั้ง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 ทุกวันให้เขา
ลาลิวะเดี๋ยวเรามาดูกันที่นี่ค่ะ ที่นี่จะเป็นสำหรับถวายพระอาจารย์เจ้าอาวาสอะไรแบบนี้นะคะ เขาก็จะใส่ในหวานดินทั้งหมดเลย
พักไปจิ้น เออ
อ๋อใส่ในหวานดินเอาค่ะเนาะ
เออใส่หวานลิ้น
ว้าว <laughs> น่ารักมากทุกท่าน เขาทำเป็นข้าวเหนียวค่ะข้าวเจ้าค่ะ
ข้าวเหนียวค่ะ
อ๋อ
ข้าวเหนียวในไม่ได้เออใส่แอบไว้เป็นข้าวเหนียวค่ะ
นี่ โหกับข้าวแบบสุดยอดมากทุกท่าน ตอนนี้กำลังรอเจ้าอาวาสมาอยู่แต่ว่ายังมาไม่ถึงค่ะ กับข้าวก็จะเป็นแปลกๆทั้งนั้นเลย น่าทานทั้งนั้นเลยนะคะ ทุกท่านน่าอร่อยมาก นะคะน้อง เยอะมาก เพราะว่า มีพี่น้องชาวบ้าน มาถวายทำให้กับข้าวแบบเยอะมากๆเลยค่ะ ก็จะเป็นในหวานดินอะไรแบบนี้นู่น น่ารักค่ะทุกท่าน ที่เยอะนี่คือเพราะว่าใส่สองชานสองถ้วย
ในเป็น ปลาแอบค่ะ
อ๋อปลาจอก
อ่า อ่า
ปลาแอบ
ในเป็นทางในหมักคือเฮเฮบคุณในถูไล่เสือโคโลกันค่ะ
ว้าวผัดมะเขือ
อ่าในทำถั่วเน่าโคค่ะถั่วเน่าถั่วลิ้นโคโลกันอ่าในมันเป็นผักกาดลาดเล็กค่ะ
ถั่วเน่า ว้า ว ผักกาดลาเล่
อ่า เออในมันเป็นหมอนซอก
มอนจอก
เอออันในทำเป็นเออหางในนะในแอปในเออในแอปเออ
เนื้อจอกค่ะเนาะ ว้าว
ก็คือ
เอ
เออมันมี
๊
เออ
น่าอร่อยมากในทำเนื้อส้ม
ในซ้ำเตเฮ็ดน้ำพริกภูเขาอ่ะน่ะ
อ๋อ
ผักกับมัน
โอ้ นี่ชาวไทยใหญ่ที่ขาดไม่ได้คือน้ำพริกพู
เออในน้ำพริกภู
นี้นะคะ
อ๋อนั่นเป็นโฮเผือกผักส้มค่ะ
อ๋อ
ผักส้มเออในทำเป็นเนื้อก่อนได้หันน่ะอ๋อ
ผักส้มหงเผือก อาโลโล
ในผักชีวกแกงค่ะเออในปลาสองก็สองก็มา
อ๋อ ฮัลโหลเจ้าเสียเดซุงอะไรบ้างใครจ้างอะไร เจ้าอาวาสมาแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นเจ้าอาวาสจากวัดลอยตึงค่ะ ปีใหม่เล็กๆของที่นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นเด็กนักเรียนที่เป็นหลักสูตรใหม่ในวัดนะคะ แล้วก็จะมาดูกันที่นี่ แต่ว่าเขามีกันเขามีโชว์ไปแล้วรอบหนึ่งเราไม่เราไม่เรามาไม่ทัน นี่ก็จะมีสามเณรมานั่งดูด้วย เพราะว่าจัดในวัดทำในวัดนั่นเองค่ะ
เสียงสูงปรบมือหลังๆปานคนตั้งค้าไปตั้งค่ะ จุ่มอันเดการนั่นท่านเรามาปันสายหมายที่หมอส่งเสียงกำเขา
ซื้อมาให้ค่ะ
ชื่อว่านั่งหนุ่มแรงค่ะ
นางหังก็
นั่งหนุ่มแรงค่ะ
นางหนุ่มแรง
ค่ะ
มันได้ไรมาให้อย่างละหลาย
มันในเลยมาเปิดปางแฮไปยาวก็เลยไปนั่งงามอ๋อ
อ๋ออะไรไปนางงามโอ้ยยาวค่ะ
อ๋อ ยาว
เด็กขึ้นเสียเพชรสังแทง
ไปยาวเด็กขึ้นสิบกาแทงอ๋อ
โอ้ยนั่นเนาะ
อ๋อ
ฮัลโหลเสียหลายครับมาหมคิดมาจ้ามา
อ๋อค่ะเหมือนกันค่ะ
ยื่นปันทางยินดีค่ะ ยกมือปันลังสิค่ะ
ป้อยปีใหม่ใต้มาเมื่อในตีน้ำลันแต่ก็อำเฮ็ดสังค่ะเนาะก็ได้มีการไหว้พระตั้งวันตั้งคืนนะคะที่นี่นะคะไม่มีการจัดงานใดๆแต่ก็จะมีการสวดมนต์ข้ามปีแล้วก็สวดมนต์ตลอดทั้งวันมากกว่าตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้นะคะแล้วก็จะตรงกับวันที่หนึ่งธันวาคมของปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะว่าเรานับตามปฏิทินนักขัตฤกษ์เลยตั้งแต่วันที่แรม สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง นะคะเราจะนับถอยหลังในคืนนั้นเลยแล้วก็จะขึ้นหนึ่งค่ำเดือนอ้ายหรือภาษาไทยใหญ่เรียกว่าเลินเจงนั่นเองปีนี้ถือว่าเงียบเหงาเงียบเหงาเพราะว่าสงครามยังไม่สงบที่นี่ยังได้ยินเสียงปืนใหญ่เรื่อยๆเพราะฉะนั้น มาที่นี่ก็ไม่จัดงานใดๆค่ะแต่ว่าอาจจะจัดที่อื่นโมไม่แน่ใจถ้าเป็นรัฐฉานภาคอื่นๆน่าจะจัดอยู่นะคะแต่ว่ารัฐฉานภาคเหนือไม่มีการจัดงานปีใหม่ไต้ค่ะซุ้มปีใหม่ไต้นะคะขอให้ปีใหม่ไทยใหญ่นี้ขอโมขออวยพรให้กับทุกท่านนะคะทำมาหากินแบบร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพแข็งแรงค่ะไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัยกันทุกท่านนะคะงั้นเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะเอาค่ะใหม่ทรงปีใหม่ใต้ค่ะในวิดีโอในก็ย้อนสู้ปันพี่น้องเฮาเขาให้อยู่ลีมีเงินให้หังหลีกึกปืนให้อายุยาวยืนค่ะยาวก็ให้มีเงินมีคำนำนำในค่ะเนาะเพราะฉะนั้นก็ในวิดีโอในแต่ย้อนป้อกันในกันค่ะยินชมพี่น้องเฮาเขาที่เข้ามาปันแห้งใหญ่ๆนำๆค่ะขอขอบคุณทุกคำอวยพรจากทุกๆท่านค่ะขอให้ทุกคำอวยพรนะคะกลับจงกลับไปหาทุกท่านด้วยเถอะค่ะ งั้นเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะใหม่ซึ้งค่ะสวัสดีค่ะ